เมื่อขับรถผ่านโรงเรียนประถมมัธยมด้วยก็เอ่ยลูกชิ้นไส้กรอกมากมายจังเลยฉันก็เลยเพลิดเพลินเจริญพุงเอ๊ะสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะก็คือวันนี้ก็ยังติดใจไส้กรอกหน้าโรงเรียนอยู่เลยก็อยากจะทำอีกเมนูนึงก็คือไส้กรอกผัดซอสมะเขือเทศนะคะตามคลิปเลยค่ะวันนี้เรามีเครื่องปรุงก็คือไส้กรอกยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะจะเป็นไส้กรอกหมูไส้กรอกไก่แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะบ้างแบบนี้เลยนะคะจะชอบแบบหนังกรอบหรือไม่หนังกรอบก็ได้นะคะเครื่องปรุงวันนี้ก็คือมีน้ำตาลนะคะซอสปรุงรสฝาเขียวซอสมะเขือเทศสี่ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ต้นหอมซอยแล้วก็กระเทียมนะคะเราก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะคะเราตั้งเตานะคะใส่น้ำนะคะให้เดือดนะคะนำไส้กรอกที่เราบั้งไว้แบบเมื่อกี้นะคะไปลวกให้ไส้กรอกหนังตึงแล้วก็เห็นบั้งๆของเราแบบนี้นะคะตามคลิปเลยค่ะจากนั้นเราก็ตักขึ้นพักไว้นะคะทุกคน เรียบร้อยค่ะเราก็จะได้ไส้กรอกแบบนี้นะคะทุกคนเราก็ตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันแล้วก็กระเทียมสับค่ะลงไปนะคะตั้งให้ร้อนผัดให้กระเทียมหอมนะคะสุกนะคะเหลืองอย่างที่ต้องการนะคะจากนั้นเราก็จะเติมนะคะซอสมะเขือเทศนะคะที่เราเตรียมไว้วันนี้เราใช้ซอสมะเขือเทศประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ตามด้วยนะคะน้ำตาลประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวอีกสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ นิดหน่อยนะคะแล้วเราก็ผัดให้เป็นซอสแบบนี้เลยนะคะอย่างที่เห็นเลยค่ะทุกคนคือถ้าใครชอบเปรี้ยวมะเขือเทศมากๆก็ใส่เยอะๆได้นะคะแต่ถ้าใครชอบหวานนำเราก็เติมน้ำตาลขึ้นเข้าไปอีกได้หรือว่าถ้าใครชอบเค็มมากกว่าที่เราปรุงนะคะเราก็สามารถเพิ่มซอสปรุงรสฝาเขียวได้เลยนะทุกคนเปรี้ยวเค็มหวานเอาตามใจทุกคนเลยค่ะเพราะว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่ผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานดีเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะได้ซอสแบบนี้นะคะทุกคนนี่ค่ะเรากำลังปรุงอยู่นะคะทุกคน โคเลโคเลซอสให้เข้ากันตามคลิปเลยนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยเราชิมรสได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะเราก็นำไส้กรอกที่เราพักไว้นะคะ ใส่ลงไปในซอสนะคะผัดให้เข้ากันนะคะให้ตัวซอสเคลือบไปกับตัวไส้กรอกนะคะจากนั้นเราก็โรยด้วยต้นหอมซอยนะคะถ้าใครไม่ชอบต้นหอมซอยก็ไม่ต้องโรยก็ได้นะคะแต่เราคิดว่าเมนูนี้น่าจะใส่ต้นหอมซอยสักหน่อยนะคะจะทำให้อร่อยแล้วก็สีสันน่ากินเพิ่มมากขึ้นนะคะทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะไส้กรอกผัดซอสมะเขือเทศเมนูง่ายๆที่คนในบ้านทุกคนทานได้ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะทุกคนลองทำดูนะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนค่ะทุกการติดตามแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะแล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย